พี่ก็รู้จักท่านนะเคยไปกราบท่านสัก ครั้งสองครั้งได้แต่นานแล้วนะ
ค่ะ
นานแล้วนานมากแล้ว มันเป็นอะไรที่ พี่ก็ไม่รู้ว่าข่าวเรื่องอะไรยังไงแต่พี่ไม่กล้าไปตัดสินไม่กล้าไปปรามาส
ค่ะ
เพราะพระเนี่ยพี่กลัวมากแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ไอ้สีเอาแน่ออกโรงแน่แต่ เราจะอยู่กับตัวเองเราจะไม่ไปตัดสินคนอื่นเพราะพระบางทีมันนรกได้นะ ไปเจอพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านจะเป็นยังไงเราก็ถือว่าเป็นกรรมของท่าน หลวงตาสอนตลอดเวลาเลยอย่าแต่ถ้าเกิดเป็นความจริงมันไม่มีปัญหาหรอก
อืม แล้วพี่สิเคยแบบไปทำบุญกับท่านเคยกราบไหว้ท่านบ้างไหม
ไม่มีคนมาติดต่อพี่นะ ให้พี่ไป ร้องเพลงร้องอะไรเงี้ยไปเล่นตลกตลกพี่แปลก พี่มีพระองค์เดียวที่พี่ไปสนิทแล้วไปอยู่เลยคือหลวงตา
อืม
หลายรูปเลยที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนตลกเนี่ยโอ้โหไปเป็นลูกศิษย์เต็มไปหมดเลยมีพี่คนเดียวที่ไม่เป็น พี่กล้าท้าได้เลย ตั้งแต่สมัยโอ้โห ดังๆหลายๆรูปจนตลกมันก็คงคิดว่าพระคงจะเหมือนกันหมดอะ แต่ไม่หลวงตาสินทรัพย์ เป็นพระที่ธรรมดาในสายตาตลกแต่ใน สายตาไอ้สีไม่ธรรมดา
และอย่างที่แบบว่าเราแล้วอยากแบบฝากมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ถ้าพูดแบบเป็นภาษา ทางโลกนะอย่าไปสอสระเอือกเกือก จริงๆดูใจตัวเอง คนที่คิดว่าตัวเองดีแล้วนั่นแหละกำลังชั่วอยู่ อันนี้เรื่องจริงนะเพราะแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนสั่ง มันไม่มีหรอกที่ เอาความชั่วตัวเองไปบอกคนอื่นมันมีแต่ความดีมีแต่คนโง่นี่แหละที่มองเห็นตัวเองสมบูรณ์แบบอะโง่ ไม่เคยด่าตัวเองถูกดีตลอดเหมือนเมื่อก่อนพี่ที่พี่เป็นนั่นแหละ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าดีแล้วนะ ก็ยังชั่วอยู่ยังเลวอยู่ยังแต่มันฝึกแหมขอเป็นคนดีบ้างไม่ได้เหรอชั่วเลวมามากแล้วเนาะ49 ปีที่อยู่วงการมาก็อยากจะทำความดีบ้างอยากจะจรรโลงพระพุทธศาสนาบ้างตายจะได้ไม่เสียชาติเกิดที่ไปอยู่วัดเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม ไปฝึกจากก่อนจากและฝึกตายก่อนตายสาธุครับ